สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าวันนี้เราอยู่ที่ตลาดพระรูปคลองสอง ที่เก่าที่เดิม <laughs> เพิ่มเติมมาโซนขายเสื้อผ้าขายรองเท้า ว้ายเอายกมาใส่หัวแม่ เอาเอาโอ้เพื่อจะให้ดูรองเท้าเมื่อกี้พาพอเพียงไปซื้อรองเท้าร้านนู้น
นี่สวย
มีไฟแวบๆเหรอลูกเหรอมีไฟแวบๆไหม ใส่อะไรลองใส่ให้ดูหน่อย เอาใส่ให้ดูดิ ใส่ให้ดูหน่อย ใส่รองเท้าสวยค่ะ จะอีหยัง อย่ายืดกล้องอ้าวไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องยกเท้าขึ้นมา เอาเอาเอาเดินลงเดินลงไปดิ ลองเดินลงไปดิลูก คู่เก่าคู่เก่าใส่ถุง อ่าเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ นี่ไงอ่าไหนลองเดินค่ะพอดีไหม พอดีไหมอ่าเดินกระโดดอ้าวดูทำไมลงทางนั้นลูกอ่าลงไปงั้น หืม หากล้องแม่ปัก
ลูกโป่ง
เออเดี๋ยวแม่พาไปซื้อด้านนี้ก็จะเป็นร้าน ขายของเบ็ดเตล็ด มาหาเบิงว่าสิมาซื้อทีวีมันจะมาดู ทีวีสมาร์ทโฟนว่าสันลูกเรียนออนไลน์เนาะเบิงทีวีจอหน่อยๆมันก็ปวดตาไหม ก็เลยว่าจะไอ เขาส่งกล่อง กล่องอันนี้มาให้ กล่องไอ เขาเรียกกล่องอะไรกล่องดูทีวี แบบที่เชื่อมต่อกับทีวีจอแบนแต่ว่าบ่มีร้านเขาใหญ่นี้แล้ว <laughs> หรือจะสั่ง Shopee หรือจะยังไงมาตลาดจ้ะ มาตลาดกระเป๋าช้อปปิ้ง สวยงามบ่แม่พึ่งปะนะ <laughs> กระเป๋าช้อปปิ้งโอ้ยอีพออีแม่ หือหือ เดี๋ยวเด้อ จะอีหยังลูกเต่า มากับลูกสาว มากับลูกสาวจ้ะ เอาขาตั้งกล้องมาด้วย มากับลูกสาวไป พี่น้อง เออนั่นแหละ เดินช้อปปิ้งพ่อพี่ยังไปไหนละ เดินช้อปปิ้งช้อปปิ้งจ้า อ๋อพอพี่ยังเจอโต๊ะสวยเหรอลูกว้าว พอพี่ยังเจอโต๊ะสวย
สวัสดี
อินเดียแดงน้อยเหรอลูกอ่ะนั่งนั่งค่ะนั่ง
จับนิ้วเท้า
พอพี่ยังนั่งค่ะ เออพอเพียงนั่ง ก็ร้านนั้นไงจะเอาลูกโป่งเลยทีนี้ ลูกโป่งอยู่ไหนคะมาแม่พาไปดู เออมีเจ้าตัวน้อยต้นคริสต์มาสควันหลง เทศกาลต่อไปก็จะเป็นตรุษจีนตัวเทศกาลตรุษจีนเขาขายเสื้อแดง ลูกบอลก็มีลูก ไหนคะลูกโป่งเอาแบบไหนคะ
นี่ลูกโป่ง
ไหน
นี่
นี่เหรอ
นี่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 
นี่เหรอเอาเป็นแผงนี่เหรอไม่เอาอันนี้เหรอลูก นี่เอาแบบนี้มีที่เป่าด้วย
นี่
เอานี่เอามีที่เป่าด้วยไหมคะ มีสีแดงสีอะไรด้วย
มีที่เป่าลูกโป่งด้วยเนี่ย
อ๋อ นี่อันนี้มันแถมที่เป่าเนี่ย เอาไหมสีชมพู เอาไหมคะ
เอา
อันนี้สีชมพูเนี่ย พอเพียงชอบสีชมพู อ่ะดึง อ่ะโอเค เอานี้ด้วยไหม จัดงานปาร์ตี้เหรอลูก เป่าลูกโป่ง
เขายังอยาก
อ่ะไปฝากพี่พีด้วย
เขายังอยากแกะ
เดี๋ยวไปจ่ายตังก่อนค่ะลูกขา
เอา
ไปไปจ่ายตังไปไปจ่ายตังนะคะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนเผื่อเรามีแบบอย่างอื่นอุ้ยแม่เจอกระถางต้นไม้แล้ว อุ้ย
ไหนพี่ค่ะ
กระถางต้นไม้ ว้าวว้าว
ยังอยากเอา
ไม่ไม่เอาเอาลูกโป่งแล้ว อุ้ยเพื่อนเพื่อน กระถางต้นไม้เยอะแยะเลย สิ่งที่ค่อยอยากได้ดูสิเนี่ย กระถางต้นไม้อันนั้นเท่าไหร่เนี่ย โอ้อันเบ้อเร่อเลย จะไปปลูกบอนไงพี่น้อง ยี่สิบห้าหมดเลยอ่ะ ยี่สิบไม่มีเหรอย่อมย่อม
แม่มันขยับ
อ้าวเหมือนของพอเพียง พอเพียงเคยมีแล้ว แม่ดูกระถางก่อนนะลูกนะ อันนี้ยี่สิบหรือยี่สิบห้า บาทสิบเจ็ดบาท อันเล็กนี่ยี่สิบหรือยี่สิบห้าคะ ยี่สิบเอาแบบยี่สิบดีกว่าเพื่อนๆ เอาแบบยี่สิบ อืมนี่ก็แบบนี้โอ้ แบบนี้ยี่สิบห้า เอายี่สิบก็พอ เอายี่สิบเนาะ ยี่สิบเอาสักห้าใบ มีแบบนี้ด้วย ห้าใบพอไหม แล้วก็มีแบบนี้ด้วย แล้วก็มีใบละสิบห้าด้วย ใบละสิบห้าอันนี้ใบละสิบห้าสองสี่หก สามสิบหกสิบเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบ <laughs> กระถางต้นไม้พี่น้อง อย่าพึ่งยัดกระเป๋าแม่เนี่ยวัดนี้ก่อนเดี๋ยวเขาใส่ถุงให้ เดี๋ยวเราไปเดินดูของอีกก่อนไปลูกไป ว่าพอเพียงจะอยากได้อะไร อ้าวกิฟกิฟหลุด กิฟหลุดแม่ใส่เองได้ไหม กิฟปู
ยังจะใส่
อ่าแม่ใส่ให้กิฟพอเพียงหลุดเหรอลูกเหรอ อ่ะ โอ๊ย ติดกิฟให้ลูกสาวก่อน เออ โอ๊ยโอ๊ยปูแม่
จ่ายตังค์ให้
ไปจ่ายตังค์ให้จ้ะจ่ายตังค์นะเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่วาง หาที่วางอยู่บ่นี่ อ่ะลูกอ่ะยี่สิบบาทลูกลูกโป่งพอเพียงเอาตังค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ <laughs> ลูกสาวมาช้อปปิ้งจ้ะ มาช้อปปิ้งตลาด มาช้อปปิ้งตลาด แนวไม่พึ่งได้ กระถางต้นไม้พี่น้องอู้อันนี้ใบละสิบห้านะเนี่ย อันนี้เป็นจานรอง จานรองมันก็ต้องคู่กับอย่างนี้เนาะ มันต้องคู่กับอย่างนี้เหรอ มันต้องคู่กับอย่างเงี้ย มันสีเทาอ่ะ อืม บางบาง ของเด็ก เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ค่อยเดินหาก่อน พอเพียง ลูกหาย <laughs> แม่จะเดินเข้าไปดูของในร้านเนี้ยฟ้ามากับแม่เร็ว ของเยอะแยะเลยพี่น้อง ตลาดพ่อรูปคลองสองค่ะ เดี๋ยวอันนี้แม่วางไว้นี่ก่อนเด้อที่เลือกไว้ ไป ฮะปูหลุดอีกแล้ว ยางก็หลุดอะไร อ่ะไม่ต้องมัดแล้วเอามา ไม่มียางรัดผมแล้วทีนี้ มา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 นี่มานั่งนี้ อุ้ยตายกล้องเกือบล้ม มา โอ้ยเนาะ กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวติดกิ๊บให้ลูกสาว มามา โอ้ยหนูก็ทำผมหลุดด้วยแล้วยางมันกระเด็นหายไปไหน
มันกระเด็นหายตกอยู่พื้น
ไม่มีแล้วเอาปูหนีบเอา
นั่น
มันขาดขาดหมดแล้ว
ขาดแล้ว
อืม เอาปูหนีบเอา มัดผมให้ลูกสาวก่อนนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ไหวไหมไป
ไหว
ไปเรียบร้อยไป ไปช้อปปิ้งพี่น้องเขาสีหลอดปะนี่ สีได้ซอปปะนี่ พอเพียงเดินมากับแม่ค่ะ ไปเดินอ้อมไปข้างหลังก็ได้ ตลาดพระรูปคลองสองมีร้านค้ามากมายพี่น้อง ร้านเสื้อผ้าร้านรองเท้า เสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าผู้หญิงร้านรองเท้า ไปเล่นที่บ้านค่ะมาค่ะ ถ้าพูดยากแม่ไปแล้วนะแม่ไปก่อนนะ นั่งตรงนั้นแหละไม่ไปไหน ตลาดมาบ่อย ก่อนเข้าร้านเขาก็ ปึ๊บ ปึ๊บ สามสิบองศาพอนะ มันเสียหรือเปล่า นั่งอยู่ตรงนั้นนะลูกนะ พี่น้องมีสินค้ามากมาย อะไรบ้างเอ่ย อ๋ออันนี้ที่ตั้งมือถือ ที่ตั้งมือถือเยอะแยะเลยค่ะตั้งมือถือ ขาตั้งมือถือเยอะแยะเลยเนี่ยขาตั้งมือถือก็มี
แม่
นี่กระเป๋าค่ะเพียง
กระเป๋าเหรอ
เนี่ยกระเป๋าไหม เดี๋ยวเปิดเทอมก่อนเปิดเทอม
เอาดิ
เปิดเทอมให้พ่อมามา
กระเป๋าผู้ชายก็มี
เออกระเป๋าผู้ชายก็มีกระเป๋าผู้หญิงก็มี
กระเป๋าผู้หญิงสวยมาก
กระเป๋าเออนี่ สวยมากกระเป๋าเยอะแยะเลย กระเป๋าน้ำหอมก็มี น้ำหอมก็มีเยอะแยะ
พัดลมก็มี
อ๋อ พัดลมก็มีน้ำหอมก็เยอะแยะ น้ำหอมกระเป๋า อะไรบ้างมามาเดินช้อปปิ้งช้อปปิ้งพี่น้อง อันนี้เป็นโซนกระเป๋าอันนี้เป็นชั้นวาง โอ้ยข่อยแนวข่อยได้ข่อยสิได้ ข่อยต้องมาหาแว่นตาพี่น้อง แว่นตาเพียบเลย
นี่ไงแว่นตา
เออแนวข่อยสิได้พี่น้องแว่นข่อย
แว่นตาผู้ใหญ่
หักหมด ขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้เรียกแว่นตานะคะ เรียกแว่นตาก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ร้อยสองร้อย
นี่ไงแว่นตามีเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอีก บวกสองร้อย
แม่กระปุกออมสินก็มี
เดี๋ยวให้เอา
มีเท่าไหร่เนี่ย
อย่าทำอย่าทำ
สวยไหม
อย่าไปชนกล้องแม่นะ เอาไปสำรองไว้
แม่ ซื้อกระเป๋าผู้หญิงให้หน่อยได้ไหม
เออเปิดเทอมค่อยเอาลูก
อืมทำไม
งามบอกพี่น้อง แว่นตาจ้าแว่นตา
อันนี้มีไซส์น้อยไซส์เดียวเหรอคะ
ไปไหนแล้วคนขาย
แม่นี่ไง
เอาพอเพียงจะเอาเหรอเอาไปเก็บของเด็กข้างล่าง มันมีอยู่ที่บ้านเก็บที่เดิมจะไปโยนหนูอย่าไปจับนะลูกวางเบาๆนะคะลูก เก่งๆ ปาดหนาเตอะเลย อุ๊วิน แต่สามร้อยไม่ได้นะคะ สองร้อยยี่สิบห้าได้สามร้อยได้ เป็นผู้ชาย สีชมพู ได้แล้วสีชมพูพี่น้อง สีชมพูหวานแหวว ลุคที่หนึ่ง ลุคที่สอง โอเคเลือกแว่น สองอัน แนวข่อยได้พี่น้อง แนวค่อยสิได้สิดี แว่นขับรถอันหนึ่ง แว่นขับรถ แว่นขับรถอันหนึ่ง ต้องต่างกันเลยพี่น้อง ลบ สีส้มไหม <laughs> สิบสองนาที จะเอาเป็นแว่นขับรถอันหนึ่งนะ ลายเสือไหมพี่น้อง ใส่พอได้ขับรถได้ไม่ปวดหัว มองไกลไม่ปวดหัว เดี๋ยวเด้อ ชอบสีชมพูไหม เป็นคนชอบสีชมพูเฮ้ยอันนี้ เออ อันนี้สบาย อันนี้ได้ อันนี้เลนอะไรเนี่ย เลนป้องกันแสงสีน้ำเงินด้วย work สองร้อย แว่นตาสามอันสีจักบาทพี่น้อง นี่สีชมพูนี้พี่น้อง เนี่ย
เชิญครับ
ไม่ปวดหัว
สอบถามได้นะครับ
ทำไมมันสีชมพูมันไม่ชมพูล้วนวะ มันต้องชมพูอันนี้ด้วย ไหนล่ะ ระหว่างร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยเอาไหนดี เลือกแว่นตาอยู่ <laughs> ได้แล้ว เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้วจ้า แม่ผึ้งจะไปจ่ายตังค์แล้วเด้อ แม่ผึ้งได้แว่นตาสามอันจ้า นี่ก็สวย ชมพูนี้ก็สวย อุ้ยนี่ก็เลิศ อันนี้ก็เลิศ พอเพียง เพียงไม่ทำค่ะลูก ชมพู ชมพูนี้ด้วยพี่น้อง อันนี้กับอันนี้ ขอเลือก นี่อย่างนี่น้อง
แม่
ใกล้เคียง ทรงเดียวกัน ทรงเดียวกัน เอาสองร้อยไปเลยนะ
แม่กระตุก
อ่า กระจก ไป ได้แล้ว
โอเค
สามอันจ้ะ จ่ายข้างหน้าเลยเหรอ อึ๊บ ค่ะพี่น้องเยอะแยะมากมายสินค้า ร้านนี้แม่เพิ่งมาซื้อประจำเลย แว่นตาเยอะมาก ซื้อแว่นตาพระพอเพียงพอเพียงจะเอาเหรอ ไม่เอาหรอกลูกปะมาแม่จะไปจ่ายตังค์แล้ว แม่จะไปจ่ายตังค์แล้วค่ะ อุ้ยตะกร้าแบบแบบใส่สัตว์เลี้ยงแบบนี้ก็มี อ่ะอยากกลับบ้านเหรออยากกลับบ้านก็กลับ ที่คาดผมสวยๆก็มี โบพับ กระดิ่ง เอาอะไรคะ อืมเยอะแยะ cotton bud แม่อยากได้ cotton bud cotton bud มีไหมต้องไปซื้อเอิ้น มีอยู่ cotton bud ก็มีสิบบาท สิบบาทก็มี
เต้นบัตร
นี่ไงวันนั้นพ่อถามหา cotton bud เดี๋ยวได้เป็นเป็นกระปุกพ่อพี่ยังมีกิฟ กิฟน่ารักเลยพ่อพี่ยังดูกิฟ กิฟน่ารักเลยเอาไหม มีไหมมีอันไหนที่หนูอยากได้ไหมหรือจะเอายางรัดผม ยางรัดผมไหมลูก สินค้ามากมายก่ายกองจ้า ป่ะไม่มีก็จะไปจ่ายตังค์แล้วนะคะเพื่อนๆถอยเดินค่ะเดิน ไม่ว่าจะเป็นหวีเป็นแปรงอุ้ยหวีอันนี้แปรงอันนี้ เจ็ดเก้าเลยเหรอ ไม่เป็นไรป่ะ สินค้ามากมาย อุ้ยอันนี้สามร้อยห้าสิบ
นี่
สามร้อยห้าสิบพี่น้อง รับหิ้วใช่ไหม <laughs> ถ้าอยากได้แม่เพิ่งรับหิ้วเด้อ ค่าส่งห้าสิบ ค่าหิ้วชิ้นละสิบบ่ดีไหมถ้าอยากได้อะไรบอกเลย <laughs> ค่าส่งห้าสิบป่ะดิ ก็แล้วแต่ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเนาะ แว่นตาเหรออันละร้อยสองร้อย แล้วแต่ มาซื้อประจำไงซื้อแล้วลูกก็ทำหาเลยเลยไม่ตัดอันแพงเพราะว่าลูกดื้อ ลูกดื้อแว่นตาเท่าไหร่ สามอัน
อันนี้กรองแสงร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
อันนี้หนึ่งร้อยบาท อันนี้หนึ่งร้อยบาทครับ
ร้อยห้าเป็นสามร้อยห้าสิบสาม
เป็นสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
กับเอากระถางเมื่อกี้หนูเลือกแล้ววางไว้หายไปแล้ว
ยังไม่หาย
อ๋อ <laughs> อ่ะ อันนี้ ร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย สามสามร้อยสามร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยห้าสิบถูกเปล่า <laughs> คิดคิดเร็ว <laughs> คิดตังเร็วจังเลย สามร้อยห้าสิบลูกโป่งจ่ายแล้ว เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแม่พึ่งมาช้อปปิ้งนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่พึ่งลูกสามเซียนซ่าด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมไม่เจ็บไม่จน
ตามนะสมไม่เจ็บไม่ จน
อยู่รอดปลอดโควิดสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาย บายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บอ่ะปิดปิดคลิปแดง